ที่มันเสียนะครับ มันจะมีดังแจ๊ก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 อย่างนี้ได้ยินไหมครับ เย็บก็เสียงไม่เพราะ โอเคเข้าใจแล้วนะครับทำไมเราถึงต้องเปลี่ยน ปึ๊บ อันนี้โรตารี่ซื้อมาใหม่ ครับ ก่อนที่เราจะ เอา เอาเอาไปใส่นะครับแช่น้ำมันก่อน สักครู่อึ๊บดันหัวจักรขึ้น ปั๊บ จับอย่างนี้นะครับปึ๊บ จุ่มนี้เลยนะครับ ปั๊บ อืม ปึ๊บ เพื่ออะไรเพื่อให้มัน ลื่นนะครับ พอเสร็จแล้ว